โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราระบายสีไข่นะคะ แต่ว่ามันจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบตเหลือน้อยมาก ก็เลยเปิดแสงไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ระบายตาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ตาของเขานะคะ มีจุดๆสีขาวค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราลืมระบายปากนะคะ ตาของน้องก็เป็นเงาแล้วเนาะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เขียนตัวหนังสือเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ